เราจะพาคุณไปชมชับชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะรายการที่พาไปชมชอบชิมกับอาหารสุดยอดทั่วอาเซียนและเอเชียนั่นเองนะคะวันนี้เรายังคงอยู่ที่ร้าน Munchie สุขุมวิท 33/1 กับคุณอบอุ้มจูตระกูลหรือว่าคุณมีนี่นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะพี่มีนี่
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลย4ตอนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเป็นอาหารสุขภาพอร่อยแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมากๆแต่ว่าที่ผ่านมาเป็นของคาวทั้งหมดเลยก็เลยถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรามีของหวานสุขภาพบ้างไหมคือก็มีคนชอบทานของหวานนะแต่ก็อยากแบบนิดนึงสุขภาพหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 วันนี้เอาสุขภาพเลยแล้วกัน
นี่เป็น
chia seed เขาปลูกที่เม็กซิโกส่วนมากจะอเมริกาจะเม็กซิโกนะคะแถบๆนั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น seed ที่มันคล้ายๆกับเม็ดแมงลักแล้วมันก็มาจากครอบครัวเดียวกันนั่นแหละคล้ายๆกันแต่เม็ดแมงลักเนี่ยจะไม่ให้พลังงาน
อ่าฮะค่ะค่ะ
นะคะคือจะไม่ใช่ให้ไฟเบอร์แต่จะไม่มีพลังงานนะคะขับถ่ายแล้วก็ทำให้เราอิ่มท้องก็ทำให้ช่วยเรื่อง
ให้ไฟเบอร์ ขับถ่ายค่ะค่ะค่ะ อิ่มใช่ ลดอาหารลดน้ำหนัก
ลด น้ำหนักได้แต่อันนี้เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
มีทั้งโปรตีน มีทั้งแคลเซียม
โอ้
มีทั้งวิตามินซี
โอ้
โอเมก้าเนี่ยมีมากกว่าปลาแซลมอน
โอ
ถึง 8 เท่า
้
แล้ววิตามินซีเนี่ยมากกว่าส้ม 7 เท่าแล้วก็แคลเซียมเนี่ยรู้สึกจะ
มากกว่าส้มมูลอยู่
5 เท่า ในนมนะในนมนะมากกว่า
20%
แต่เวลาพี่เอาไปแช่เนี่ยพี่ไม่แช่น้ำนะคะ
ค่ะ
พี่เอาไปแช่ก็เลือกเอา อันนี้เป็นนมเพราะพี่จะมาทำโยเกิร์ตก็เป็นนมได้แต่ถ้าเกิดเราแพ้นม
อ๋อแช่นม ไม่ทานนม
ก็ทำอย่างอื่น น้ำนมข้าวโอ๊ตน้ำนมถั่วเหลืองน้ำนมข้าว เป็นอาหารที่ดีที่สุดก่อนออกกำลังกาย เพราะโปรตีนเยอะมาก
แต่น่าสนใจ
แต่อันนี้พี่ต้องนำเข้ามา เพราะว่าที่บ้านเรา
อ้าวไม่มีขายในเมืองไทย
ไม่มี
คุยกันตั้งนานคิดว่าจะไปหากำลังคิดว่าจะไปหาซื้อที่ไหนคะ
ถ้ามีเนี่ยนะ คุณจะต้องเป็นคนแรกที่รู้แล้วเนี่ย
อะไรนะ
พี่ว่านะ
นำเข้าสิพี่
ฮะอย่าเพิ่งเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
นำเข้ามาเลยพี่มีเนี่ย
นี่ก็คือ natural yogurt ธรรมชาตินะคะ
ทำอะไรยังไง natural ค่ะ
ไม่ได้ปรุงแต่งรสนะคะ
ค่ะค่ะ
ในเรื่องน้ำตาลทีนี้ก็อย่างที่ว่าจะเลือกน้ำตาลอะไรที่เราจะเลือก
ค่ะ น้ำตาลแคลอรี่ต่ำ
ใช่ แคลอรี่ต่ำจากนั้น นะคะ เราก็
ใส่เชียร์
ใส่แล้วแต่จะเยอะจะมากแค่ไหน
อ๋อค่ะค่ะ chia seed
ชอบที่มัน heavy ก็ใส่เยอะ ก็ได้ เราดูความแน่น
แม่ครัวคนเก่งของเราตรงบินตรงจากลอนดอนมาอยู่เมืองไทยแล้วนะคะ
เห็นไหม มันง่ายมากเลยนะเนี่ย
แค่เนี้ย
นะ
แครนเบอรี่แห้ง
แล้วพี่จะรอไว้โรยนิดนึง มะม่วงน้ำดอกไม้กีวีนี่มีสารอาหารดีๆทั้งนั้น
กีวี โอ้ย
โอเค
โอเค
nice
หน้าตาน่าทานเชียว
น่าทานไหมคะ
น่าทานมากค่ะ
เอาฮ่
อืม อืม
อืม ไหนอ่ะ
ยัมมี่
อืม
อร่อย
เยี่ยม
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้อีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูอาหารหวาน ซึ่งอร่อยมากแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายมากด้วย ใครอยากมาทานไม่มีเม็ดเจียหาซื้อไม่ได้แน่นอนก็มาทานที่ร้าน Munchie สุขุมวิท 33/1 มาเจอเชฟคนเก่งของเราสาวสวยพี่มินี่นั่นเองวันนี้ขอบคุณพี่มินี่มากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก แนะนำเมนูสุขภาพให้เราอร่อยมาก แล้วก็ได้ความคิดในการที่จะดัดแปลงอาหารให้เหมาะกับสุขภาพของเราแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันอยู่แล้วด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้ววันนี้พี่มินี่และดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่
อือฮึ ใช่ค่ะ
ครัวอาเซียน
ะ
ยังมีผู้ชมมากมายค่ะที่มีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการใช้เตาไมโครเวฟอย่างเช่นแขกรับเชิญของเราในวันนี้
อาหารที่เราอุ่นจากเตาไมโครเวฟจะมีรังสีตกค้างไหมอะคะ
หลักการทำงานของเตาไมโครเวฟเนี่ยนะคะคลื่นไมโครเวฟจะไปทำให้โมเลกุลของอาหารสั่นสะเทือนแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมาอย่างรวดเร็วค่ะแต่ว่าคลื่นนี้ไม่สะสมอยู่ในอาหารนะคะ
แล้วแสงที่เราเห็นเวลาที่เราอุ่นอาหารนะคะ
เตาไมโครเวฟที่ได้มาตรฐานจะมีตะข่ายลูกกรงกันไม่ให้คลื่นทะลุออกมาส่วนแสงที่น้องฝ้ายเห็นเนี่ยก็เป็นแสงจากหลอดไฟส่องสว่างไม่ใช่รังสีอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดค่ะอาหารสำเร็จรูปส่วนใหญ่ก็จะมีคำอธิบายวิธีการอุ่นด้วยไมโครเวฟระบุอยู่บนฉลากใช้เวลาใช้ความร้อนที่เหมาะสมก็ช่วยป้องกันไม่ให้อาหารไหม้ค่ะภาชนะที่ใช้อุ่นในเตาไมโครเวฟก็มีความสำคัญค่ะเราต้องเลือกใช้ภาชนะที่ได้มาตรฐานมีเครื่องหมายรับรองนะคะว่าใช้อุ่นในเตาไมโครเวฟได้ถ้าเราใช้เตาไมโครเวฟอย่างถูกวิธีก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยไร้กังวลค่ะ